สบายดียามแลงเด้อพี่น้อง เปิดภาพมาก็พอดีพอเฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องมาหาเห็ดกอหู ว่าเห็ดกอออกพี่น้องจ้า นี่พี่น้อง เอฟ ซี ว่าคือมาใส่เสียมใส่มีดแน่พุ่นว่ะ ยายขี้เข็บแม่งอดตอด ขอบคุณที่เป็นห่วงเด้อพี่น้อง ใส่เลยเด้อจ้ามานี่นี่ ได้ดอกหนึ่งจุ้มๆเลยพี่น้อง หนาๆเลยเห็ดกอจ้านี่เห็ดกอได้แล้วดอกแรก ดอกที่สองจ้าพี่น้องนี่มากับน้องรัชชาได้มื้อนี้ รอบค่ำรอบค่ำเคลียร์ออกแล้วพอดี เห็นเพิ่น ชาเห็นเห็ดอยู่ทางนั้น ใส่น้องรัชชาเห็น สองดอกพี่น้องจูมมันอืม เขาเขี่ยเอาเข้าไปกับบ่ว่าบ่นะซะ แม่นอยู่เขาเขี่ยเอา เอาลูก เอา นี่เอาก็ได้สอง ปาตีนออก เขาหาเอาก่อนเฮาเนาะซะ
เอา
ว่าและสุก
สาวที่จะมาหาฉัน
สาวไม่น่ามาบ่ฮอดมาซะ เลยลงมาทางนี้
เดี๋ยว
สองดอก ตื่นสกันมันบอนเคยออก พวกเราออกมาพี่เนาะ โอ้ยพี่น้องมันอยากมืดแน่มันหาบ่อยากเห็น เห็นเนาะ จุ่มงามบ่เนาะอืม จุ่มงามมาดิพี่น้องเอ้ยเห็ดก็ งามแห้ง แต่จูมมันเลยกำลังออกบ่ทาง จุ่มนึงจ้ะ ได้สามจุ่มเลยนะจ้านะ มากับน้องจ้า โอ้ยเป็นคนหาบ่เบิด ฝนกระตกลงมาเห็นอีกแล้วพี่น้องนี่เขาเขี่ย เขี่ยพอดีไปพอเพิ่น นี่แต่ดอกจุ่มๆมันเนาะ ดอกบานเขาอาจจะเอาไปแล้วเอาดอกจุ่มเขาบ่เห็น อ่ะรุ่นเบิ่งน้ำกันอุ้ยยังขาวๆเนาะ คือซีนยัง อุ้ยนั่นเด้น่ะแตกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ดอกจูมมันขามัน สิ่งหนึ่ง เสียมถึก มันก็ออกบ่ยังจูมๆอยู่ อุ้ย นี่ ออกอยู่เหงาเลยนี่ ฝนก็มาพอฝนแล้วเนาะอาซา เฮาก็มาพร้อมสายฝนเลย ก็ พี่น้อง เห็ดกอกำลังเริ่มออก นี่ดอกจูมมันจูมหน่อยมันก็เอาอุ้ยหักเลย คือพลอยแท้ นี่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 พี่น้อง นี่ อุ้ยน่ะซาเอ้ย จูมหน่อยมันหักซ้ำ อืม ก็เอ้า จูมมัน อืม อืมพี่พี่ดอกนึง อุ้ยพี่ นี่ค่ะ ดอกนึง เอาไหม ปาดเอา อืม ตะกี้แห้งดอกร้อนเลยเนาะ พี่โดโดโดปีโป้พี่ เดี๋ยวพาเด้อซาเบิ้งให้แม่นำเบิ้งน้ำเลยเก็บแล้ว โอ้ฝนก็มาพอฝน เอาดูหมดเลยอืมแตกเลย เอาเก็บเอาแล้วเพียงหนึ่งนะ
หนู
อืมยัง เงินบ่
เก็บเลยบ่
เออเก็บเลย
เออ
เออจูมมัน คือพอดีงามพอดีแกงแสบอ่ะ ฝนก็ขนำเทลงมาบ่หยุดเลยบ่ คือสิตกแห้งอยู่เนาะหรอก แค่เบิ่ง เขาเก็บไปก่อนนะป๊อพี่น้องเต็มถุงยางสองถุงยางเขาเก็บนะ ผู้ชายดอก พระเจ้าผู้มาหาก่อนนะ ฝนตก บ่มีบ่ท่าน เก็บเลยนะซ่าจักดอก สองดอก ยับมาอีกดูทางนี้ นะขาวๆนะ เฮ็ดละโงกเหลืองเลยนะเคยออก ยับมาอีกทางน่ะ เด้นะแนมไปนะเห็นขาวๆนะเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดอยู่บ่ เอามาเบิ่งก่อนนะค่ะว่าโอ้ยบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยรอบนี้ เฮ็ดปกตาบ เออเอา เบิดแล้วขึ้นมา โอ้ยฝนก็มาตกเนาะซ่าฮักก็มาไปลุงเอ้ย ฝนตกก็สิได้พาน้องซ่าเมื่อค่ะแหละไปเมื่อเฮา เฮ็ดปกตาบดอกหนึง
มา
หนีฝนมาพ่อตำบักหุ่งบาดนี้พี่น้องเอ้ยมาต่อตำบักหุ่งเด้อกลับมาแต่หาเฮ็ดแล้วน้องหลีตำบักหุ่งสู่กินป๊าดโทษใส่กระโตกเลยบาดนี้มาพี่นั่งทั้งพี่ บักไอ้น้อยอันนี้เลยค่ะ
โอ้มามามาหมดมา
โอ้
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มีป้าลุงอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุงมากินตะบะหุงน้ำกันเด้อจ้าป่าลุ
กินแล้วบัดนี้
มื้อหุงร้อนๆเด้อมื้อนี้
งป่าลุงมากินตะ
เมื่อนี้
หิวแห้งเลย
ตะบะหุงน้ำกันเด้อจ้าป่าลุง
หิวแห้งพี่น้องเอ้ยกินข้าวแต่เที่ยงเลยเริ่มหิวแล้วสี่โมง สี่ห้าโมงหิวแล้วบัดนี้มาป้าลุงเอ้ยกินข้าว
ร้อน
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ให้แล้วนะ
เฮ็ดแล้ว โอ้ย
ไม่บอกให้ใส่พริกไร เจ็บเจ็บเออเอาสีรวย อืม อืม เจ๊
สองดูเป็ดมันอยู่ใต้เป็ดนะ
เป็นเป็นรอยหนักไหมเบิ้ง
ไม่พี่น้องเลย
เด้อ
ตามหมาเป็น
นี่
อืม
มันคือบ้านออกสองมัน
อยากแล้วมันต้องใส่เพิ่มหน่วย
เดี๋ยวได้ ไม่อยากอยากว่าอะไรบ้างกับเดี๋ยวไปกินแต่ว่า
ทำอย่างนี้ทำผมเคยกินเออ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 
เอามาดูแม่
อืม
เมื่อนั้นจุจนข้าไม่เลยลงใส่ ข้าแม่จะไปเปียงน้ำหากระยางมาข้าจะพิษเด้อไปเลย
เบิ้งสามสี่โมง
หน่อย โอ้หน่อย
ไม่เคยขายได้แต่ก่อน
อ่ะ โอ๊ย
ในความมันชอง
แต่มันเหลืองเรื่องเองกัน เหลืองผลิตมันเนาะ
เดือดบ่
ทุกคนจะหมดตัว
ไปจับปี ปี เอ เ
อย่าเข้าไปเฮ็ดในจอง
ตั้งรถตั้งรถตั้งนั่งรถไป นั่งรถไป
จะหายเลยเอ้ย
อย่ามันไปเหยียบช่องนี่นี่มันปักไปแล้ว
แต่ประเด็กบ้านเฮาแห่งสีแซ่บ
อืมก็เดี๋ยวปลาคลองหรือตอน
มันผอมบ่
เออ เออ
จะให้เขาสีขาว
ไป
อืม
เออ
มันนี้
อืม อยู่เขาจะว่าแบบมันอยู่
ไม่มีคนยัง
อื่นแล้วคือมีงานอีกอะ
นั่นนะ
ที่เขา
มึงเนี่ย
ทำมันแดดก็
แล้วทางบ่
เป็นไทย
เลยอืม กินเหมือนใกล้เขา
ก็เป็นของเขาเนี่ย
ก็มันลูกหมามัน
เขาเขา เดินดูนะครับผมเจ้างานแบบ
ก็จะคุยเลย จะคุยใส่จริงว่า
คุยสองสามเถื่อบ่
ซอยได้ไหมคะแล้วต้นเล็กเราเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออมาไว้ฉันชูเห็นไว้เกี่ยวไว้ฉันชูอ่ะ มันจะมุ่งมุ่งแบบเป็นยังเดือดหนู เป็นยัง
จำจะโปะเป็น
แบบโอ้
นั่นแหละ อืม นักเกี่ยวนั่นเนี่ยจะละละลาย มันจะดึงมาใส่ ไม่เท่าเกี่ยวให้เบิ่งอย่าเกี่ยวร้ายมันจะน้อย
ว่าเขาขอไว้เลยบอก
อืม ขอบ่ ปากมันเห็ดเชย
นี่เด้อโดนการมังยมเด้อ
ไอ้บ้านนี่พูดพูดตามต้นก็บัน
โน่น จุอ่า
แต่ก็ซาไปทางเรา
ตำหูหลอนๆบ่มีน้ำแก้มเลยนะคะ
คือจะแล้วแรงเหรอเบิ่ง
ตอนก่อนนั้น
เขาบอกนะ
อ่าทำมาเอา ทำมาที่เขาเนี่ย แก
เขาบอกพี่ทาง
แซ่บบ่ มาดูแซ่บอ่ะสิ
กินข้าว มาดูกินข้าว
ให้เห็นเหรอ ให้เขาหมาคนนี้
คือเรื่องครับ
แซ่บแห้ง บ่เดินแซ่บบ่เนย
กูว่ากับมันเพชร
คือมันเผ็ดน้ำในมัน
อืมน้ำกาบ
น้ำมัน
มันว่าอืม น้ำนั่นมันเพชรนะ มันเพชรนะกาบ
ดีจนได้บี้แบดแบดเลยดีแก
ตำมะฮุง ตำมะฮุงนั่น ตำเพราะมันบวบ มันมาแหลก
โอ้ยเนาะ นี่โดดลงซะเทียงอ่ะโดดลงซะ ตกซะ กูน่ะมันแท้ๆว่าก็ปลูกเลย โอ้ ห่วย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 
ให้เขาก็แซ่บบ่ ให้ก็หิวบ่
อืม
ตำแต่เพ่นยังแล้ว
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม จมมันว่าชม มาหน่อยๆนี่อย่าเฮ็ดเอื้อยลูกอย่าเฮ็ดเอื้อยแพงเอื้อยบัดแล้วไปหอมแก้มเอื้อยได้อค่ะ